เท้า เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ทาสีตัว
มาดังไฟให้แน่ค่อยสิเผาป่าสวยเลยเด้
จ้าจ้า
ทาสีสบอดอยู่นี่ ทาให้มันงามๆนี่เด้อ นี่เฮ็ดอืดลืดคือเจ้าของเลยเด้อ ดังแล้วเราบ่ไฟ
แล้วละจ้า
แล้วแล้วเอาปลามาปิ้งจ้า
จ้าจ้า
ดังแล้วแล้วก็เอาปลามาปิ้งโอ้คักคักคัก
ครับพี่น้องครับเมื่อนี้ พาเจ๊แดงมาเผาป่าครับอยู่ข้างคลองพระเอกจิตภักดีของเราพี่น้องครับ
ปลาพี่น้อง
นี่พี่น้องครับเผาป่า
เบิ่งซอยแน่ป่าท่านประธานนะมาโผดมาโพดแท้สิกินเบิดอยู่ติเถา
ป่าท่านประธาน ครับ ป่าท่านประธานหามาได้ครับใส่หม้อมาได้
เจ้าสิ บ่ได้นอนกินแตะป่าที่เพิ่นมื้อ
แม่นตัว
ปลาพี่น้องบ่แม่นสองกิโลพุ่นติปลาตัวนี้ มาโผดมาโพดแท้บาด
ครับกับบรรยากาศลมพัดไว้โว้ยอากาศเย็นๆมีความสุขอีกแล้วครับพี่น้องครับชีวิตท่านประธานกับยายแดง
โอเคค่ะ
น่าอิจฉาจังเลย
ปิ้งปลาให้มันสุกก็ยังว่าอย่าเบา
จ้าจ้า
โอ้ย มากินข้าวเด้อ สะพานรักษาละศีลท่านประธานท่าสีรวยๆอยู่ ทั้งเอิญมากินเอิญมากินพี่น้องปลาท่านได้สุกอยู่ แล้วท่าสี ดูแล้วท่าสีสะพานเราอยู่ งุ่มแง้มงุ่มแง้มอยู่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อแล้วละเด้อ
นี่เป็นไงเนาะยายแดงเอ้ย
นั่นได้กินหลายข่อยสิเศร้าปิ้งละล่ะ
สุกแล้วบ่จ้า
ไม่สิสุกแล้วล่ะคือ
จ้าจ้า
มันดำละแม่
จ้า จ้าเอาอดทน
เอาเอาทางนี้ใส่จิจักสิบนาทีก็เอาละ
จ้าจ้า
สุกแล้วค่ะ ปลาเผาโตบักไง น้ำจิ้มฝีมือยายแดง แก้มกับผักโหระพาสวยๆจ้า โอ้ย
แล้วเนี่ย คุยแก้วซะก่อนเหรอวะ ว่าเป็นแก้วน้ำจิ้มเนาะ
พริกล้วนๆได้หั่นพริกล้วนๆเผ็ดนะเผ็ดนะ
เอ้ เอ้ยเดี๋ยวน้ำแซ่บ อืม โอ้ยมาเมืองหมดเลยครับ ตัวตัวตัวปิ้งได้ดีครับมื้อนี้ย่างได้ดี
ย่างใจเย็นเนาะ
อืม
อันนี้เอาขึ้นไฟเฮาตะบ้างลงหิวหิวหิวเนี่ยมันมาสิได้
อืม โอ้ย อือหือ อืมสุดยอดตามด้วยหัวละพางามนี่ เข้ากันครับ
ขณะ ขณะนี้เวลาสิบนาฬิกา <laughs> ข้าวเช้าท่านประธาน
จ้าอืมแซ่บเป็นแซ่บ มาเบิ่งอีกครับ
ได้กินข้าวสวยย้อนเมียขี้คร้านลุกติ
บ่ล่ะ
บอก
<laughs> บ่ได้ว่าเมียขี้คร้านจักเทื่อ
ว่าเมียขี้คร้าน
ยายแดงขยันเสมอเราดูตลอดยายแดงครับพี่น้องครับนี่ อืม ผมอำลำแซ่บขนาด
<laughs> น้ำจิ้มก็บ่เผ็ดบ่
น้ำจิ้ม พอดีรสพอดี อืม
หอมขิงข่อยสิปั่นขิงใส่อย่างคัก
อืม อืมหอมขิง โหระพาก็งามคักพี่น้องอืม
<laughs> เราหิว
อืมแซ่บครับ
<laughs>
อืมอืม อืม
แสดงว่าสิแซ่บน้ำจิ้มข่อยเด้นี่ตักรวยใส่รวยใส่
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บคักดีอืม
<laughs> ซ่อนก็ดีป่ะ มาจ้าพี่น้องแซ่บ แซ่บอีหลี น้ำจิ้มก็คักเนาะ ท่านประธานมักแห้งบ่ ไปหาซ่อนกันเถอะ
จ้า
ซ่อนมาสดจังได้น้ำจิ้ม
จ้า
ต้องใส่ซ้อนกลางเนาะกินสองคน อุ้ยหนาวพี่น้องมาเด้อกินข้าวเด้อ
เอาพี่น้องครับอยู่ดีแม่งเด้อ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ดูคลิปท่านประธานกับยายแดงพี่น้องครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม